สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบมาเจอกับสาวอรพารวย channel อีกเช่นเคยนะคะ กับแนวทางสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ วันที่ 29 เดือน 8 2564 นะคะฮานอยเนาะพี่น้องสำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวของเมื่อวานเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนนะคะ ก่อนจะไปสรุปผลนะคะ มาฟังคำเตือนกันก่อน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางตัวเลขให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะพี่น้อง ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะ สรุปผลวันที่ 28 นะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวเนาะมัดรวม 4 หน่อยนะคะสำหรับเฉพาะกิจออก 330 นะคะพี่น้อง 330 เนาะ ตัวที่สาวออนให้รูดไปวันนี้เป็นรูด 8 เนาะพี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ หลุดเนาะแต่ตัวเด่นนะคะมาเนาะเดี๋ยวจะ สรุปตัวเด่นให้ดูนะคะว่าตัวไหนเข้าบ้างนะเพราะว่าตัวเด่นของสาวออนเข้าดีนะคะ เฉพาะกิจออก 330 พี่น้องตัวเด่นนะคะ สังเกตตัวเด่นเนาะตัวเด่นมานะคะ แต่ตัวรูดนะคะหลุดเนาะ แล้วก็ล่างออก 46 นะคะ เฉพาะกิจ 464 มานะคะ พี่น้องตัวเด่น แต่รูดหลุดนะคะ พิเศษออก 121 ตัวเด่นมาอีกแล้วพี่น้อง 121 แต่ตัวรูดหลุดนะคะ 02 02 หลุดนะคะพี่น้อง ปกติออก 509 5 มานะคะ ตัวเด่น มา 5 เนาะแต่ตัวรูดหลุดนะคะ แล้วก็ 2 3 3 มานะคะพี่น้องแต่ตัวรูดหลุดไป ส่วน VIP 961 หลุดนะคะ แล้วก็ 45 พี่น้อง 5 มาอีกแล้ว ตัวรูดหลุดนะคะ วันนี้เนาะเข้าแค่ตัวเด่นนะคะ พี่น้องตัวเด่นมาหมดเลยเนาะไม่มาเฉพาะ8ตัวที่สาวออนลูดเนาะพี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆตัวเด่นให้มาหมดนะคะ พี่น้องแต่ไปเลือกลูด8เนาะมันก็เลยไม่เข้านะคะ แต่ถ้าเลือกลูดตัวอื่นเนาะก็มานะคะ พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะสาวออนเลือกตัวรูดผิดเนาะในวันนี้เนาะสำหรับตัวเด่นนะคะ พี่น้องท่านใดชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะนำไปวิเคราะห์นะคะ จับใส่กับตัวอื่นได้นะคะ เพราะว่าตัวเด่นสาวออนจะมานะคะมานะคะ แต่ตัวสาวออนน่ะจะเลือกตัวรูดถูกหรือเปล่าเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับตัวรูดในวันนี้เนาะจับตัวรูดผิดนะคะ พี่น้องถ้าจับตัวเด่น ตัวอื่นก็ได้ไปนะคะ สำหรับวันนี้ เรามาตามต่อกันเลยค่ะสูตร1เม็ดเดียวเนาะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะวันนี้29เนาะ สูตร1เม็ดเดียว วันที่29 4 หน่วยนะคะพี่น้องมัดรวมเนาะ เด่น วิ่งรูด สำหรับตัวเด่นนะคะในวันนี้เนาะที่สาวโอนจะให้ไปนะคะก็จะมี เด่น1เด่น8เด่น4เด่น6แล้วก็ เด่น5นะคะพี่น้องสำหรับ ตัวเด่นในวันนี้เนาะแต่ตัวที่จะวิ่งจะรูดในวันนี้นะคะสูตร1เม็ดเดียวนะคะ สาวโอนรูด6เนาะพี่น้อง วันนี้ขอให้มานะคะเมื่อวานจับตัวรูดผิดเนาะพี่น้องแต่ตัวเด่นมานะคะมาหมดเลยเนาะไม่มาเฉพาะตัวรูดเนาะเมื่อวานวันนี้ขอให้มานะคะพี่น้อง เดี๋ยวเรามารูด6กันค่ะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่สาวออน รูดให้เนาะก็สามารถนำตัวอื่นนะคะไปวิเคราะห์พิจารณาได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าตัวเด่นสาวออนนะคะเข้านะคะเข้าเกือบทุกวันนะคะมาหมด ยกเว้นตัวรูดเนาะเมื่อวาน วันนี้ก็เด่น1นะคะเด่น1เด่น8เด่น4เด่น6เด่น5เนาะ แต่ตัวที่สาวออนเลือกรูดนะคะเป็น6นะคะ งวดนี้ต้องมานะคะสายรูดสายวิ่งต้องมาเนาะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะแล้วก็จะเน้นให้เนาะ ในวันนี้สูตร1เม็ดเดียวฮานอยนะคะตั้งแต่เฉพาะกิจถึง VIP นะคะพี่น้อง สำหรับตัวที่ชอบนะคะก็จะเป็น64 61 68 65นะคะ ตัวที่ชอบนะคะพี่น้อง ถ้าใครชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้ได้นะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านเนาะสาวโอนก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเนาะพี่น้อง สำหรับแนวทางสูตร 1 เม็ดเดียววันนี้ สาวโอนก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะขอให้แตกนะคะขอให้แตก4นอยเลยนะคะพี่น้องวันนี้เนาะ อย่างเก่งถ้าไม่เข้าก็ขอสัก2คู่เนาะ2คู่3คู่นะคะพี่น้อง สำหรับวันนี้เนาะถ้าใครไม่ชอบนะคะอย่าลืมตัวเด่นเนาะเอาจับตัวเด่นไปวิเคราะห์พิจารณาได้นะคะอย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะโชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะกดออกไปฝากช่องด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะกราบสวัสดีค่ะ